สวัสดีผมคือนินจาที่หลงเข้ามาในแก๊งอะไรก็ไม่รู้ ก็สำหรับวันนี้นะครับเรามาอยู่ในเกมที่มีชื่อว่า Sakura Simulator นะครับก็ไม่คิดว่าจะไม่เล่นเกมนี้เหมือนกัน เท่าที่ผมได้ไปทำการศึกษามานะครับมันคือเกม GTA San เว้ยเวอร์ชั่นที่ไม่ได้อยู่ลอสซานโตสแต่อยู่ที่เมืองโตเกียวประเทศญี่ปุ่นใช่ไหมโตเกียวหรือเกาหลีวะ <laughs> เฮ้ยช่างมันแล้วกันเดี๋ยวค่อยขึ้นไว้นะครับว่าโตเกียวของประเทศอะไรแล้วกัน เข้าเกมมาปุ๊บมันก็มีหน้าต่างแล้วก็มีผู้คนมากมายนะ ตรงนี้มันคือปรับกราฟิกน้องๆหลายคนอาจจะเล่นมาแล้วนะครับก็ low นี่คือโอ้โหภาพมัวภาพแตกสาแหลกขาดกันเลย <laughs> เราก็ต้องเอาภาพสูงอยู่แล้วเพราะว่าคอมเรามันแรงใช่ไหมน้องเหมียว <laughs> นี่เราก็มาสร้างตัวละครตรงปุ่มนี้นะเท่าที่ผมสังเกตมานี่เป็นไงผมได้ทำการ อะไรวะไปดูโฆษณานะครับให้มันปลดล็อกเสื้อผ้านะครับหาชุดที่ผมถูกใจซึ่งมันก็ไม่มีเลย <laughs> มันไม่มีชุดไหนเลยผมก็เลยหยุดอัพไม่ดูต่อละมีชุดไหนก็จะใช้ชุดนั้นหรือว่าแล้วก็ผมได้ทำการนะครับลองเปลี่ยนนี่เป็นไงแต่งตัวไปเรียบร้อยพร้อมเล่น <laughs> เป็นไงเตรียมความพร้อมเพราะว่าไม่ได้ลงคลิป1วันเพราะว่าไฟดับไปอันนี้ต้องขอสารภาพกันเลยนะครับ <laughs> เฮ้ย ขอโทษ <laughs> นี่พอผมเข้ามาปุ๊บนี่มันก็จะมีชุดอะไรต่างๆเฮ้ย ชุดนี้ก็เท่ชะมัด <laughs> แต่ผมเนี่ยต้องการที่จะใช้ชุดนะครับตัวละครที่มันเหมือนตัวละครใน Roblox ของผมนั่นก็คือชุดสีฟ้าเท่าที่ผมหามาแล้วก็ชุดนี้ก็เฟี้ยว <laughs> ชุดนี้มันก็เท่เหมือนกันชื่อว่า Attack Power เอ้ย นี่นักสำรวจ <laughs> นี่มันนักสำรวจ ชุดนี้มันก็เท่เหมือนกันนะแต่ผมอยากได้หัวที่มันแบบสีขาวเลยอะ หัวสีขาวเหรอ ไม่ดูเด็ดขาดพอดูไปแล้วโฆษณาขึ้นแน่ๆ <laughs> โฆษณามันจะขึ้นแน่ๆเนี่ยทรงผมเหมือนกันเลยแล้วก็อันนี้อันไหนเหมือนกว่าวะ <laughs> อันไหนเหมือนท่านผู้ชมผมคิดว่าอันนี้น่าจะเหมือนกว่าเนี่ยแล้วก็ เดี๋ยวนะผมก็คลิกสีขาวแล้วทำไมผมยังเป็นสีดำวะ เงาขนาดนี้นึกว่าสแตนเลสนะเนี่ย <laughs> มันใช่ผมหรือว่ามันเป็นสแตนเลสวะเนี่ยเหรียญ5เงินเหรียญ5 <laughs> ไม่ใช่โอเคอย่าไปแซวเกมเขาเนี่ยเขาทำมาให้เล่นก็ดีแล้วถ้าเป็นสีผมอื่นเอ้าถ้าเป็นสีอื่นมันก็เปลี่ยนอยู่นี่หว่าแล้วสีขาวอ่ะ <laughs> ไม่แล้วสีขาวผมมันไปไหนอ่ะอ๋อนี่คือสีเทาโอเคอันนี้คือสีขาว สีฟ้าอุ้ยสีฟ้าก็น่าสนใจ มันจะเหมือนตัวละคร Roblox ของผมไหมอะถ้าเอาสีฟ้ามันก็ไม่เหมือนใช่ไหมเราต้องเอาสีขาวอยู่แล้วนี่เป็นไงส่วนแว่นตาเนี่ยต้องดูวิดีโอโอ้หมวกมีหมวกหลายอนิเมะเลยโอ้โห เดี๋ยวค่อยมาดูวิดีโอปลดล็อกเอาไม่รู้ว่าจะได้เล่นหลาย EP หรือเปล่านะผมอาจจะแบบว่า EP นี้แล้วก็หายไปเลย <laughs> ไม่รู้อ่ะถ้าเล่นเป็นก็เล่นต่อนะครับถ้าเล่นไม่ค่อยคล่องก็พักๆไปก่อนเดี๋ยวค่อยซ้อมแล้วก็กลับมาใหม่โอเคเนี่ยชื่อก็ตั้งไว้แล้วนะใครที่ <laughs> เห็นหรือว่ามัน add เพื่อนกันได้ไหมถ้า add มาได้ก็ add มาเนี่ยครับชื่อว่าหมาแก่นะครับเป็นหมาที่แบบแก่เฒ่าแก่ชราละ แล้วก็ไปเริ่มเล่นกันเลยดีกว่า แล้วก็กด New Game ใช่ไหมโอ้คุณจะเริ่มเล่นเกมโดยการที่ดูวิดีโอของเราก่อนนะ มาถึงวิดีโอโฆษณาว้าวหลังจากนะครับที่เราทำการดูโฆษณาแล้วนะครับตัวเกมก็จะ loading แล้วก็บอกให้เราเนี่ยเตรียมพร้อมไว้ให้ดี เฮ้ย เฮ้ย ทำไมเป็นตัวผู้หญิง <laughs> เฮ้ยทำไมเป็นตัวผู้หญิงเนี่ยเปลี่ยนตัวไงอ่ะ เดี๋ยวนะเปลี่ยนตัว ชืบอันนี้คืออะไร area move นั่นก็คือการเคลื่อนย้ายเหรอ อ๋อนี่ไงเปลี่ยนตัว <laughs> เปลี่ยนตัวมาแล้วโอเคบัดดี้โอ้โหหล่อมากเลยตัวเกมจริงเฮ้ยภาพมันสูสี Roblox เลยปะเนี่ยแต่ว่าผมว่ามันนะครับมันเหมือนแบบ GTA San นะเว้ยใครที่ไม่เคยเล่นนะก็คือ GTA San ก็คือเกม GTA V ที่แบบว่าเขาเล่นออนไลน์ 5M ที่แบบว่าเล่นเป็นเนื้อเรื่องหรือว่าเล่น roleplay นั่นแหละแต่เป็นเวอร์ชั่นของแบบว่าเก่าๆแล้วเว้ยมือถือก็มีนะเว้ยเซิร์ฟ GTA roleplay เนี่ย Hello เขาคุยกับเราด้วยเราอยากคุยกับเขาอะทำไงอะ Talk นี่ไง คุยว่าไงวะ Hello yeah ต่อยไปหนึ่งทีโอเคเขาแบบเอาเขาแบบประมาณนี้อุ้ยเขาโกรธว่ะอุ้ย ตามมาเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยขอโทษขอโทษที่มีปืนไหม <laughs> ไม่มีปืนไหมเนี่ยโอเคมันมีอะไรอีกว่าแถวเนี่ยเราต้องค่อยๆสำรวจนี่ครับท่านผู้ชมตัวเกมผมคิดว่ามันน่าจะกระตุกนะผมว่าผมต้องไปตั้งค่าอะไรผิดแปลกไปแน่ๆเลย <laughs> อันนี้คืออะไรวะเนี่ยกระโดดด๋องเข้าร้าน <laughs> มันคืออะไรวะ หวัดดีครับมีทางเข้าไหมโอ้เขาบอกว่าเขาปิดร้านอยู่นะแล้วเราจะเข้ายังไงอะ เปิดสิตะแก <laughs> เขาเปิดตอนไหนเนี่ยร้านนี้ ช่างมันเราค่อยไปหาร้านอื่นที่ดีกว่าเนี่ยครับ ทางเข้าร้านอยู่ไหนเอ่ยไม่มีเหรออ๋อนี่ปั๊มน้ำมันใช่ไหม เฮ้ยหวัดดีหวัดดีอุ้ยโรงเรียนเราต้องเข้าไปเรียนปะเนี่ย <laughs> เฮ้ยหวัดดี hello โอ้ hello ใช่คนที่เราต่อยปะวะ ต่อยกันในโรงเรียนแล้ววิ่ง <laughs> วิ่งแล้วเฮ้ยเฮ้ย hello มีแต่คนหวัดดีเราอ่ะเขาดูมีมารยาทมากเลยยกเว้นเราอุ้ยอะไรวะนั่นสวนสนุกเกอร์ <laughs> เฮ้ยสวนสนุกเกอร์ วิ่งไงอ่ะ jetpack อ๋อ อ๋ออ๋อ อ๋อตัว Q ตัว Q บิน เฮ้ยทำไงต่อวะ <laughs> ทำไงต่อวะค้างไปแล้ว <laughs> เฮ้ยเกมค้าง เฮ้ย เฮ้ยค้างจริงนะเนี่ย <laughs> เอาละเราก็กลับเข้ามาในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากที่ตัวเกมมันได้ค้างไปแล้วผมก็ดูวิดีโอโฆษณาแล้วก็กลับเข้ามาในเกมนี้โอ้มีมอเตอร์ไซค์ด้วย <laughs> โอ้ my god กดปุ่ม action เพื่อขึ้น ขึ้นสิ <laughs> ขึ้นสิขึ้นไปสิ โอ้ action โอ้โห โอ้ยโอ้ยโอ้ยเล่นเครื่อง <laughs> โอ้ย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 เฮ้ยเอาว่ะเฮ้ยเอาว่ะเอาว่ะเฮ้ยเราไปสวนสนุกไหมที่เราค้างคาไว้ไงมันต้องมีอะไรอยู่แน่ๆส่วนโรงเรียนเหรอโรงเรียนอยู่ตรงนี้นะครับโอเคเราชนได้ไหมชนมี damage ไหมโอ้เกมสมจริงโอ้ยเฮ้ยไม่อยู่แล้วเห็นเขาบอกว่าเนี่ยเกมนี้มันมีตำรวจด้วยนะเราห้ามทำอะไรแปลกๆด้วยมันคือ GTA เว้ย GTA San <laughs> หวัดดีสวนสนุกใช่ไหม ใช่ไหม <laughs> หวังว่าจะใช่นะหวัดดี โอ้มันคืออะไรวะเนี่ย เฮ้ย หมุนไม่ได้ด้วยเราต้องกดลงโอเคแล้วก็วิ่งมาดูนะครับว่ามันคืออะไรมันก็น่าจะเป็นสวนสนุกเปล่าวะ เออใช่ด้วยมีน้องหมีด้วยน้องหมีนี่เป็นตุ๊กตุ่นหรือว่าเป็นคนจริงวะเนี่ย <laughs> เฮ้ยหวัดดีหวัดดีหวัดดี เฮ้ยคนจริงเหรอ อ๋อจริงด้วย <laughs> โอ้มีคนมาเที่ยวสวนสนุกกับเราด้วยโอ้เขามาเป็นคู่เลยวะเฮ้ย เฮ้ย อ้าวกลัวฉันเหรอเฮ้ยมานี่ <laughs> มานี่จะไปไหนโอ้โหมานี่มานี่โอ้โหเอ้ยผมจะโดนไล่ออกจากโรงเรียนเปล่าวะเนี่ยเฮ้ยตัวละครมันสูงมากเลยโอ้โห เฮ้ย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 ตำรวจเหรอเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย <laughs> เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นวะขึ้นไปก่อน แงนโอ้ย UV report เฮ้ยคุณโดนแจ้งความประมาณนี้เปล่าตำรวจจะมาฆ่าผมแล้ว <laughs> เฮ้ยมาวันแรกจะโดนตำรวจจับเฮ้ยขอโทษขอโทษขอโทษเมื่อกี้ไม่ได้ตั้งใจ <laughs> เมื่อกี้เฉี่ยวเขาด้วยเงี้ยวเงี้ยว เฮ้ยมาวันแรกผมจะโดนข้อหาอะไรบ้างวะเนี่ยเพราะฉะนั้นเราจะต้องหนีเข้าโรงเรียนเนี่ยตำรวจไม่สามารถจับเราในโรงเรียนได้ถ้าในตามกฎหมายเรานะใช่หรือเปล่าวะอันนี้ผมมั่วนะอย่าไปเชื่อผม <laughs> โอเคหวัดดีโรงเรียนที่เราเนี่ยต้องมาตั้งใจเรียน หวัดดีโอ้โหต่อยก่อนเป็นการทักทายครับทักทายทักทายโอเคครับขอบคุณครับขอบคุณครับโอเคโอเคมันเป็นการทักทายผมเอง <laughs> ทำไมผมเถื่อนจังวะ <laughs> หวัดดีมีอะไรให้ขึ้นไปเรียนไหมโอ้เกมนี้มันสนุกพอๆกับอันนี้เลยนะเพราะว่าผมเคยเล่น GTA San ออนไลน์มาไงก็คือเป็นแนวแบบนี้แหละวิ่งเล่นไปเรื่อยๆแหละ <laughs> ผมชอบครับ <laughs> อะไรวะเนี่ยโอ้นั่งเรียนเด้อ หวัดดี เรียนหนังสือ เย้ โอ้ถ้านั่งเรียนดูแบบ ไม่เอาละไม่นั่งเรียนละ ดูไม่เป็นนักเลงเฮ้ยเกมกระตุกเฮ้ย <laughs> เฮ้ย FPS โอ้โชเขาโช ฮัลโหลเขาก็คุยกับเราดีๆนะเราก็ต้องคุยดิ เออ คุยยังไงอะ เชิบอันนี้คืออะไรวะคำ อ๋อให้ตามฉันมาไปต่อยเขาแล้วบอกให้เขาวิ่งตามมาเพื่ออะไรวะเนี่ย <laughs> งั้นเราจะไปหาเพื่อนคนแรกในโรงเรียนของเราเนี่ยว่าเขาจะมีใครแบบว่า <laughs> ต้องการเป็นเพื่อนกับคนเถื่อนๆอย่างเราไหมโอเคหวัดดี หวัดดี come with me มาตามฉันมาโอ้โหเราได้เพื่อนแล้วอย่าเรียกว่าเพื่อนเลยถือว่าเธอเป็นลูกน้องของฉันแล้วกันฉันจะพาเธอเนี่ยไปต่อยคนแล้วก็ถ้ามีตำรวจหรือว่าครูมาห้ามเราก็จะต่อยเขาไปด้วยเราไม่สนอะไรนั่น <laughs> เฮ้ยทำไมเถื่อนจังอะ โอ้หวัดดีหวัดดีมีอะไรอีกไหม ไม่มีเลย โอ้โรงเรียนไม่ค่อยมีอะไรให้เราทำเลยวะเราต้องเฮ้ย นี่ไงขึ้นอีกแล้วคุณจะโดนตำรวจจับอีกแล้ว <laughs> เฮ้ยทางลงโอ้ยตำรวจโอ้ยตำรวจคุณตำรวจจ้า มอบตัวได้ไหมมอบตัวมอบตัว ฮัลโหล เอ้ย <laughs> ก็สวัสดีตำรวจแล้วไงเอามาใหม่ดิคุยกับเขาก่อนคุย talk โอเค status คือ อ๋อ คุยใจเย็นๆตำรวจโอ้โหถ้าผมยกเลิกการคุยไปตอนนี้คือผมตายแน่อันนี้คืออะไร เฮ้ยเฮ้ย ตำรวจยิงกันในโรงเรียนเลยเหรอ <laughs> เฮ้ยเถื่อนไปเป้าคุณตำรวจ วิ่งครับไม่อยู่แล้ว jetpack นี่ไงไปแล้วไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้วบินไปแล้ว <laughs> บินไปแล้วไหนตำรวจอ่ะผมอยากได้ปืนตำรวจไม่ไหวแล้วคุณตำรวจคุณต้องสักยกกับผมแล้วอ้าวตายแล้ว เฮ้ย <laughs> เฮ้ยตายแล้ว <laughs> เฮ้ยถ้าจะเล่นต่อเนี่ยต้องดูวิดีโอไม่เพราะฉะนั้นแล้วสำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับไปละบ๊ายบายเพราะว่าคุณตำรวจมันยิงผมอ่ะดีนะผมไม่สวนเนาะ <laughs> หยอกหยอกหยอก